Hello everyone. Introduce myself. Hello.
Hello.
My name is Sirilak Sonaya.
My name is Waranya Suporn.
My nickname is Om.
My nickname is ไข่มุก
I am 26 years old.
I am 7 years old.
I like pink color.
I like yellow color.
Bye bye.
เอาละค่ะเด็กๆวันนี้ก็มาพบกิจกรรมคณิตศาสตร์เหมือนเดิมวันนี้ teacher ก็จะพามา บวกเลขกันค่ะวันนี้ teacher มิมี่มีดอกไม้สีขาว3ดอก แล้วคุณไข่มุกก็ นำดอกไม้มาให้ teacher มิมี่4ดอก เรามานับรวมกันกันเลยค่ะ ไข่มุกนะพร้อม teacher 1 2 3 4 5 6 7 คำตอบที่ได้คือ7ค่ะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ
พบกับ Teacher ออฟกับพี่มุกอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาให้พี่มุกใส่ถุงเท้าแล้วก็รองเท้าค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะพี่มุก ต่อจาก EP เมื่อวานนะคะ เด็กๆใส่ถุงเท้าเอง และวันนี้ก็ใส่ถุงเท้าและรองเท้าง่ายๆค่ะ ฝึกทักษะที่บ้านนะคะ ได้หรือยังคะ อีกข้างหนึ่งค่ะ ดึงขึ้นค่ะ เสร็จแล้ว เด็กๆก็ใส่รองเท้า เป็นทักษะง่ายๆนะคะ เด็กๆต้องช่วยเหลือตัวเองจะแบ่งเบาภาระให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะรีบออกไปทำงานเหมือนกัน ดูนะคะ ได้หรือยังคะพี่มุก เหลืออีกข้างหนึ่งค่ะ ใส่ลงไปค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆฝึกทำที่บ้านนะคะ เป็นกิจกรรมง่ายๆ ฝึกทักษะให้ตัวเองค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Teacher ออฟคะ Teacher มิมี่คะ
ค่ะ
Teacher อ้อมนะคะ ได้ไปปลูกต้นไม้แล้ว ตอนนี้ Teacher อ้อมปลูกไว้เยอะเลยค่ะ แต่ปลูกไว้เยอะๆแบบนี้ จะมีประโยชน์อะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ ข้อที่1นะคะ ต้นไม้จะช่วยคายออกซิเจนนะคะ ในช่วงกลางวันค่ะทำให้เรานะคะได้อากาศบริสุทธิ์นะคะ ซึ่งการได้สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ มีผลดีต่อสุขภาพของเราด้วยค่ะ
โอ
ข้อที่
้
2ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ซึ่งเป็นการให้เกิดภาวะเรือนกระจก หรือการทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะคะ
ค่ะ
Teacher ออฟกับ Teacher มิมี่ก็ปลูกต้นไม้ไว้เยอะๆนะคะ เราจะได้ช่วยลดโลกร้อนได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ข้อที่ 3นะคะ เป็นร่มเงาบังแดดทำให้เกิดความร่มรื่นเหมือนในตอนนี้ไงคะ ข้อที่4นะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าค่ะ นอกจากเรานะคะจะปลูกต้นไม้แล้ว นอกจากจะได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกนั้นหายไปแล้ว ยังเป็นที่อยู่อาศัยให้แก่สัตว์ป่าได้ด้วยนะคะ
ค่ะ Teacher อ้อม ส่วนข้อ 5 นะคะ พืชผลสามารถนำมารับประทานเป็นอาหาร หรือยารักษาโรคได้ค่ะ ข้อ 6 นะคะ เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารเนื่องจากที่บริเวณรากที่ดูดซับน้ำและแร่ธาตุเป็นการกักเก็บน้ำไว้บริเวณผิวดินด้วยค่ะ ส่วนข้อ 7 นะคะ บริเวณรากของต้นไม้ที่ยึดผิวดินทำให้เกิดความแข็งแรงของบริเวณผิวดิน ป้องกันการพังทลายจากดินถล่ม และข้อ 8 ค่ะ เป็นแนวป้องกันการเกิดน้ำท่วม เนื่องจากเมื่อเกิดสภาพ ที่น้ำเกินสมดุลแล้ว ท่วมลงมาจากยอดเขานะคะ ไหลลงมาจะมีแนวน้ำ นะคะ มีน้ำป่าของต้นไม้นะคะ ช่วยชะลอความรุนแรงจากเหตุการณ์น้ำท่วมได้ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับข้อ 9 นะคะลำต้นสามารถนำมาแปรรูปทำประโยชน์ต่างๆ เช่น บ้านเรือนที่พักอาศัย สะพานเฟอร์นิเจอร์ เรือ แล้วข้อ 10 ก็คือการปลูกต้นไม้เป็นการผ่อนคลายความเครียดได้อย่างหนึ่งค่ะ Teacher ออฟ
ค่ะ
ข้อ 11 เมื่อเจริญสามารถนำไปขาย ได้ในราคาที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายมากค่ะ ข้อ 12 ต้นไม้เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญต่อบรรดาสัตว์ป่าและส่วนหนึ่งในระบบนิเวศวิทยาด้วยค่ะเด็กๆ
ค่ะ
โอ้ ป่าไม้นะคะ มี ประโยชน์มากมายเลยค่ะ ทำให้โลกของเรานะคะ นอกจากจะร่มรื่นแล้ว ประโยชน์มีตั้ง 12 ข้อแน่
ใช่ค่ะ
แบบนี้นะคะ เราต้องช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ Sing a song and dance. Are you ready? Yes.
Yes.
Are you ready?
Yes.
Okay, let's go.
Let's go.
Watermelon watermelon papaya papaya banana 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 fruit salad fruit salad watermelon watermelon papaya papaya banana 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 fruit salad fruit salad
เด็กๆดูคลิปจบแล้วอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอ Introduce Myself มาให้ teacher ดูด้วยนะคะ แล้วก็คลิปอะไรคะ teacher ออฟ
อ๋อ การฝึกใส่ถุงเท้าและรองเท้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์
กด Subscribe
กดแชร์
กดกระดิ่ง
ติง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 บ๊ายบายค่ะ